สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตออดิโอทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมในส่วนของตู้เบสนะครับ18 นิ้วสูตร F-Horn นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหาตู้ F-Horn นะครับมีเข้ามาอยู่ 6 ใบนะครับเมื่อวานนะครับตัวนี้ใบละ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะครับสำหรับตู้ F-Horn นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาชอบน้ำเสียงนะครับของ F-Horn นะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้เข้ามาอยู่ 6 ใบนะครับตะแกรงฉีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตะแกรงฉีกไม้อัด 20 มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับ ตู้ F-Horn นะครับมีอยู่ 6 ใบนะครับดูด้านข้างนะครับสวยๆนะครับสาดสี ระเบิดนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการก็ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตู้ F-Horn นะครับตัวนี้ใบละ 1,600 บาทนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่ายัง ต้องการตู้ F-Horn เอาไว้ใช้งานนะครับดูด้านหลังนะครับสภาพใช้งานปกตินะครับตัวนี้ ยังไม่ บอบช้ำมากนักนะครับสำหรับตู้ F-Horn นะครับเก็บสีนิดๆหน่อยๆนะครับตัวนี้ก็ยังสวยงามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้ F-Horn เอาไว้ใช้งาน 18 นิ้วนะครับ ใบละ 1,600 บาทนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับร้าน 095 นะครับ 2246497 แล้วก็ 087-421-7464 ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับ เฟสบุ๊ก พิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ